สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พี่น้องหมู่บ่าวอ้ายเพิ่นจะเอาไก่ไข่มาให้เนาะก็คืออัน บ่าวอ้ายนะเพิ่นฮู้ว่าหมู่เพิ่นนะฮู้จักกับอ้ายฮักมีไก่ไข่เนาะบ่าวอ้ายก็เลยติดต่อเอามาเลี้ยงลองเบิ่งจัก10โตเนาะสาวสุกาดีใจหลายอยากได้ไก่ไข่ตั้งแต่โดนแล้วเนาะ แต่ว่าอันบ่อนนั้นที่เพิ่นขายนะอยู่แต่เวียงจันทน์พู้นเนาะอยู่ไกลถ้าว่าจะพากขนส่งอิหยังมาก็มันยากเนาะพี่น้องพากมาไกลย้านไก่แบบว่า มันบ่ปลอดภัยหั้นน่ะเนาะแล้วแหละมีอยู่เซโนนี้บ่าวอ้ายก็เลยติดต่อเอามาเนาะเดี๋ยวจักหน่อยหมู่เพิ่นก็สิเอาออกมาให้แล้ว บ่าวอ้ายเพิ่นนั่น ว่าสั่งมาอัน10โตสิมีโตแม่แล้วก็โตผู้ปนกันเนาะเพื่อสิเอามาขยายพันธุ์เอง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าโตจะประมาณใดเนาะ ไก่ไข่นะโตเพิ่นน่ะสิเป็นตาแพงเป็นตาแพงเนาะคือไก่อันพ่อนาง Beauty อยู่ท่าแขกหั้นนะพี่น้องเป็นตาแพงโตตุ้ยๆใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้ไก่ไข่ก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง หมู่บ่าวอ้ายเอามาส่งฮอดแล้วเนาะ
โอ้สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อ
อ้าวสบายดี
เอา
แนะนำชื่อหมู่เลยไหมอ้าย
อันนี้หมู่กระปูเนาะที่ว่าอยู่ด้วยกันจะเรียนประถมพุ่นแหละ
อยู่ลิ้นนำกันตั้งแต่ยังน้อยเนาะ
นี่แหละแล้วเราจะไปนั่งคุยกันจังหน่อยเนาะ
แม่ จนใหญ่
แล้วก็
นั่นมันเจเลย
หมู่อันผู้ทางกลางเด้
เอออันนี้บอกเป็นหมู่เพิ่นที่อีกต่างหากเนาะ
สิแบงค์สิแบงค์
ว่า
แต่เห็นกันแล้วที่ไหน
คือบ่าวปูนี่เป็นคนท่าแขกเนาะ
แม่แล้ว
ส่วนผู้ทางกลางเป็นคนไสเนาะ
เพิ่นได้แค่ไก่พันไข่เนาะนี่เนาะ
ว่า
เออถามพนุอัน
ไก่พันไข่บ่
มีตัวแม่จะตัวตัวผู้จะตัวที่เอามา
เออเอามาให้ตัวแม่แปดตัวผู้สองตัว
ตัวแม่8ตัวตัวผู้2ตัวมาเบิ่งไก่เลยใช่
เมื่อนั้นได้ไปลิ้นน้ำเพิ่นเนาะไปลิ้นน้ำ
ไก่
บ่
เพิ่นแล แล้วไปนั่งลิ้นกันแล้วเว้าไปเริ่มเว้ามาแล้ว
อันนี้เด้ จับออกมาเลยได้บ่
เพิ่นเลยมีไก่โอ้มีตัวงามเลยตัวใหญ่เออมาเมื่อข้างน้อย
อ๋อนี่เด้
มาเมื่อข้างในเดี๋ยวนะ
มาเอาไปเข้าข้างในเลยเดี๋ยวมันสิหนีไป <laughs>
มาปล่อยให้น้อยเนาะสุกมา
ไป เข้าไปเลย
อ๋อมีตัวงามเลยพี่น้อง
โอ้นี่เด้เนาะ
ไปเล่นน้ำเพื่อนแหละคุยกันเรื่องไก่
กำลังใหญ่
บ่
เออ
อันนี้แหละเป็นไก่ของบ่าวปูเองเลยบ่นี่
ไก่อ้าย
ไก่อ้ายโอ้นี่เด้ใส่ตัวผู้ตัวใหญ่ๆนี่บ่
ตัวใหญ่แล้ว
เออตัวนี้เนาะ
สองตัว มีสองตัวนะ
ใช่ว่าตัวผู้ ตัวนั้นกับตัวนี้
โอ้นี่เด้พี่น้องรวมทั้งเบิด 10 ตัว
โอ้งามขนาดนั้นเพื่อนว่าเป็นไก่ไทยบีดนี่แหละเป็นไก่นำจากเข้าจากไทยเนาะ
แม่น
บ่
โอ้
เดี๋ยวอัดประตูเข้าก่อนเนาะ
กำลังใหญ่นะกำลังไข่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะได้กินไข่ไก่แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ว่า <laughs> อีกจักเดือนนี่เพิ่นสิออกไข่
เลี้ยง จังว่าเนี่ยก็บ่โดนดอกเลี้ยงเองกินเองกินเขาเลี้ยงง่ายไว้มันก็นั้นบ่กินแล้ว
เลี้ยงไปเองนี่ แม่น 3เดือนบ่
เขาสิมาผสมพันธุ์เองเลยเนาะ
มันมีตัวผู้เด้
แต่ว่ามันมีตัวผู้นำเลยดีดีดี้
โอ มีตัวผู้2ตัวแม่8แล้วมาผสมพันธุ์ในแพร่พันธุ์เนาะ
แม่
ราคาก็เป็นไดปูเพิ่นว่าไง
ราคาเท่าใด
ราคาตัวละ100
ตัวละ 100 บาท
ตัวละ 100 เนาะผู้ใดเขาเอา10 ตัวเนาะ10ตัวเนาะ
ตัวละ 100 บาท
10ตัวก็พอดี1,000 บาทเนาะพี่น้อง
โอ้งามงามงามขนาดเลยมีตัวใหญ่แข็งแรงขนาดถูก
ตัวผู้สิใหญ่กว่าตัวแม่เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดคอกแยกอยู่ต่างหากเนาะบ่ให้ผสมกับไก่นี่เนาะ
โอ้คักเลย
แล้วแยกแยกรถเฮ็ดแยกกระหาก
แยกไว้
ให้แยกต่างหากเดี๋ยว
ปล่อยเพิ่นกินน้ำกินในเนาะ
ไปแล้วบ่าวอ้ายจึงจะจัดการเนาะ
อาหารซ้ำซ้ำนี่ก็
โอ้มากินผักเลยนะ
มากินผักให้เด้ๆต่อกินผัก
เขาบอกว่าเฮือนเราขังเลยเด้มันบ่ได้มีหญ้ามีหยังเด้
อืมแม่น
บ่
แม่นอยู่นี่คักขนาดเลยมองไหน
ปล่อยนอกก็ได้
คันเรามีหญ้ามีหยังให้มันกินหญ้ากินหยัง
ปล่อยข้างนอกก็ได้
ปล่อยทางนอกก็ได้
ให้มันกินหญ้ากินหยังให้ตุ้ยไว้
มันบ่ได้รักเนาะ บ่ได้รักเนาะ
กินธรรมชาติ
ท้องมาถึงแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิเอาอันแนวผักมาซับให้เพิ่นกินเนาะ
มีผักบงบ่มีหยังกระลำเน่าหยังมาให้
เนาะไอ้อ่องก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> อยากได้แต่โดนเนาะแต่ว่าหายากพี่น้องเอ้ย
ได้สมใจแล้วบัดนี้
นี่ได้สมใจแล้ว อยากเลี้ยงไก่ไข่อยากเก็บไก่ไข่เนาะ
เก็บได้เก็บไข่แล้วแต่ละมื้อจะได้
สาวสุกกาสิแต่งข้าวไปสู่หมู่บ่าวอ้ายกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเฮามีอบแบ้นั่นเองเนาะ แบ้หรือว่าแพะ ที่อันรถอัน ซนนั่นแหละพี่น้อง พอดีหมู่บ่าวอ้ายเพิ่นมาก็ถึกมื้ออันอบแพะก็พอดีมีของกิน <laughs> กินเที่ยงเลย โอ้กระดูกอันคอเพิ่นนี่นะ กระดูกแข็งเนาะอันนี้ เอาไปให้เพิ่นแหนเลยบ่เนาะ <laughs> แถมไปนำอันตอนละถ้วยเลย หอมขนาดพี่น้องเฮาพากันกินข้าวมื้อเช้านี้เนาะหอมแซ่บสุดยอด นัวสมุนไพร อันนี้ก็เป็นฮอบอันใกล้สิฮอดบ่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็พอดีเป็นวันเกิดบ่าวอ๋องบ่าวอ้ายอันก็เลยอัน ซื้อน้ำลำไยสิพากันมาฉลองเล็กๆน้อยๆ <laughs> สาวสุขหากะฮู้เนาะ วันเกิดไอ้อ๋องครบรอบจักปีเนาะปีนี้เนาะ นี่แต่แซ่บขนาดเข้มข้นขนาดเลย หอมขนาดพี่น้องหอมเย้ายวนขนาดหิวข้าวอีกแล้วบัดนี้ ได้กลิ่นแล้วก็หิวข้าวเลย เดี๋ยว ไก่ยังสิบ่ขึ้นได้ดอกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่อไปให้ทุกคนกินอยู่ห่มต้นคอเลยเนาะพี่น้อง มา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 ฮอดแล้ว
เด้อ เข้าเที่ยงแล้วบัดนี้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงเนาะ
มาเลยเนาะ
ทุกคน
ไข่
พากันเย็นน้ำลำไยแล้วพี่น้องคนละจอกแล้วเนาะ
ทำเนี่ยจักหน่อยเนาะ หมู่บ่ได้เห็นกันดนเนาะ
บ่ได้เห็นกันดน
หลายปีแล้ว
หลายปี
ตั้งแต่
ตั้งแต่ย้ายมาตั้งแต่แค่เนาะกับบ่ได้เห็นกันเลยหลายปีเด้
เนาะ
เกือบจักปีเนาะ
เกือบเป็น20 ปีไปตั้ง
เป็น20ปีบ่
บ่ว่าเว้าไป 20 ปี
10 ปลาย 10ปลาย
10กว่าปีเนาะบ่ได้เจอกันแล้วก็
10 ปีนี่แหละ
ອັນໄປເຈີເພິ່ນຢູ່ຕະຫຼາດເຊໂນນີ້ແຫຼະ ເອົ້າແມ່ນບໍ່ໝູ່ວະ
ວະ
คือเราแล้วถึง
ບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ ເອີ້ນເພິ່ນ
ปันสุ ปสาม
ໂອ້ແມ່ນເສີຍໄດ໋
วะ
ຈຳເພິ່ນໄດ້ເນາະ10ກວ່າປີບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນ
เกือบ
แล้ว
ຢູ່ ຄູ່ກັນ
ซาวบ่ได้สิเป็นแก่ๆบ่ได้
เพิ่นนั่นย้ายมาอันเฮ็ดเวียกอยู่เซโนเนาะ และบังเอิญเห็นกันบ่อ้ายก็เกือบจื่อหมู่ตัวเองบ่ได้วะ
ກັບອັນ
หลายปีเนาะแต่น้อยเนาะ
ພໍ່ ເພິ່ນກັບພໍ່ເຮົາກັບເປັນ ໝູ່ກັນ ໄດ້ໄປສ່ຽວ ກັນເອີ
เสี่ยวแล้วเป็นเสี่ยวเป็นโม่อยู่แล้ว
อ๋อ
ແມ່ນແຫຼະຮູ້ຈັກກັນ
เป็นเสี่ยวกันบัดตกมารู้ก็เป็นเสี่ยวกัน
<laughs>
เอากินกิน
ตามมากัน
ເອົາໃຫ້ລົງມື ແລ້ວຊີມມຶງ
กินเลย
อ้าว
ລູກອັນນ່ະ
อบแพะ
ອົບໃສ່ເບຍເລີຍ
โอ้
ລອງຊີມມຶງ
เสี่ยวอันลงมืออบสู่กินสุดฝีมือเลยได้นี่ฮะ
หอมอยู่เนาะ คือสิคักหอมขนาดเนาะหอมเบียร์อ้าวกินน้ำก่อนเลย
ເອົາກິນນ້ຳລຳໄຍກັນເນາະເອີ ລອງ
<laughs>
กินน้ำลำไย
ກິນກັນເນາະ
สู้เอาก็ตายได้บ่เหมือนเนาะ
ໂອ້ໄດ້ສຸດຍອດເລີຍເນາະ
โอ้กินอบกระต่ายอยู่ใจ
เป็นเลยโอกาตามันสีมันแหลวอะ
ບໍ່ແລ້ວ
เสียผิว
หมดแล้ว
ຫອມ
ธรรมดา
ບໍ່ ໄດ້ໃສ່ເຫຼົ້າບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງບໍ່
แซ่บ
อ่า
ธรรมชาติเลยธรรมชาติ
อันนี้นี่อบใส่นี่ได้ในเบียร์เลย
เป็น ปิ้นหนูเนาะคือสิคักอยู่ปิ้นหนูเนาะ
หนูหลาย
ปิ้งนูก็แซ่บได้หมดนะครับ
หนูผูกคนโหลายเติบเลย เอาเลี้ยงหลายนะ
เราเลี้ยงหนูพุกขายบ่
แม่ก็ซื้อเราขายอยู่เนาะซื้อเราสักกั้นขายอยู่
โอ โอ้จะได้มาปิ้งกันเนาะ
คู่ละ80พุ่นละ
ปิ้นเนาะเป็นปิ้น
ต้องถามเราเบิ่ง
เขาจะเห็นเขาจะอบแบบเห็ดเป็นแดงๆอะนะเอาลงมือเลยเอา มันเกิดไอ้อ่องพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ໂອ້ ເນາະ
สวยโอกาส
ครบรอบจักปีเด้
ປີນີ້ອາຍຸເທົ່າໃດอ๋อง
จักปีไรอ่องปีนี้
ปีนี้กัน34เนาะ
โอ้34แล้วปีนี้
บ่จะบอกเลข
<laughs> บ่อยากบอก
ยังนุ่มอยู่เลยหน้ายังนุ่มอยู่
บ่คือ34เนาะยังอันนั้นอยู่เนาะ
หาคือเศร้าปลาย
เนาะคือ28เอาลองเบิ่งดูค่ะ
จะชวนมาแต่ว่าในค่ำพุ่นเนาะมันค่ำเนาะ
เสี่ยว
ครับ พอจะมาบนมันตกว่ะ
มื้อนี้ก็ฟ้ามืดอยู่ จะสิตกมาหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะฝน
ยังอยู่เลย
เนาะ
ตอนแรก
ฮอดบ่ายๆแล้วก็เสร็จแล้วแหละ
ฟ้าโยดนะ
เป็นไดแซ่บอยู่บ่
โอ้แซ่บคักแล้ว
แซ่บเนาะ
อยู่ฮานบุซ้ำเนี่ย
มันบ่ยากเนาะไอเบียร์
เอาเลยเลยเดี๋ยวพี่ได้
บ่ยาก
ยัง
อบอัน
อบปลอมยังไง <laughs> ถ่ารอถ่าเพิ่นเนาะตั้งแต่วานนี่เนาะ
ว่าสิมาแต่ว่านี้แล้วว่านี่ฝนตกเนาะ
แบทึกวะ
แม่
โตเป็น7-8 แสนอยู่วะ
ล้านสองล้านสามเลย
เป็นแบง่ายเนาะ
ใบใหญ่
ไปไหนเนี่ย ไปนั่งว่าไง
คันมันถึกรถต่ำแล้วมันขายแล้วมันลุบนะคันว่าตัวเป็นๆแล้วมันสิได้ราคา
อ่า
คือรถตามมาได้ประมาณ700,000
ดีอยู่
800,000ประมาณ แต่วานนี้บ่ได้โทรหาเขา
โอ้โหไปซื้อพี่ก็ดีแบ
ลายตัวแบ
ไม่หลายก็
วานซื้อเนี้ยมันมาซื้อแบมันเสาร์อ่ะ
เหมาะ
ซื้อแบทึก
เดี๋ยว
แบอัน
แพงซื้อแห้ง
เท่าไหร่
แบคำมอนขายแล้วบ่
แพงแห้งล้านเก้าแสนเจ็ดสิบ
ป๊อแพงโพด
บ้อง
75,000
คำมอนเอาลงนะ
ซื้อเออซื้อน้ำมันสองตัวตัว 800,000มันไหลให้
บ่
อืม
ตัว800,000ตัวใหญ่ก็800,000
แบแม่ใหญ่
เออ
คือพลาดเนาะ
ถึกอยู่แบมันไปซื้อแบถึกกันตี
แบแม่กับแพงอีกซื้อในขาย
ล้านเก้า
แพงนะแบบแพงโล
ล้านเก้า
แบถึกหาล้าน
60 อะเนาะ
แม่
900,000กับ70,000
ป้าดแพงเนาะ
26 โล
26โลนึง ป้าดเบเฮา
อยากได้เลยมันบ่มีพ่อพันธุ์เลยซื้อแม่แม่แบบบ่บูว่าเอ้าจะเอาเบสใช้เชิงว่ะเออมาลืมคิด
แบถึก เอา ซื้อแต่แบแม่ซื้อห้าแม่เอาแบถึกเอานึกว่า
<laughs>
ขายเบิดเลยบ่เบิดคอกเลยบ่แบะ
มันยังขายยกแต่ขอแบ่งอันนั้นมัน
โอ้แบะอายเพิ่นบ่
ขอแบ่ง
แม่นเลย
โอ้
ยังซื้อมา 13ล้าน
หลายเนาะ
อืม
ไปขายออกบัดนี้มันบ่มีคนเบิ่งเด้อยู่นาอย่างนั้น
ก็พอซื้อได้หา26โต13ล้านกีบ
เราซื้ออยู่แบบมันตัวน้อยแน่
ตัวน้อยหลาย
คันว่า ตัวน้อยซับตัวใหญ่เนาะถ้าว่าไผที่ว่าสนใจอยากเลี้ยงแบะเป็นฟาร์มเนาะซื้อยกคอกไปแบบนั้นเลยคักเลยค่ะ
มาหน่อยมีเงินไปซื้อ
ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน
อันนั้นเดี๋ยวจะว่าฟังอันเบิ่งสีเสื้อมันก็ฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ เป็นพลทหารนี่เนาะพลทหารสองคนนี่
มีอย่างเพิ่น
มีหมู่เป็นทหารก็ปลอดภัยจังหน่อยเนาะ ไปทางใดก็ใครแน่เนาะ
เอาไปแก้บ่
เออ
ทหารเป็นหมู่กับประชาชนเนาะ
เนาะ
นกกระทากับมีคัน
นกกระทาก็มีวะ
นกกระทากันหลายของเรา
โอไลน์
ไข่มันทันได้กินไข่ตัวที่ว่ามันมีลูกนะมีบะ
เราไข่กับไข่
มันนั่นแหละกิน เราสั่งมาเองมากินโดยเฉพาะนะไข่ลูกมันน่ะบ่ได้หลาย
อยาก บ่แซ่บได้ไข่อันนกกระทาที่ว่ามีลูก
แต่ลูกมันหลายขนาดแต่เราเลี้ยงบ่ไหวดอกเนาะ
โอ้แต่เราก็ปล่อยออกแล้วบวยมัน
มันหลายโพด เราขายอยู่ดอก
หัวอาหารอยู่แล้ว
เนาะ
เราเอาตามเรา
เดี๋ยวเขาจะคอยแบ่งกับเรานกกระทากับเป็นตะเลียงนี่เนาะ
นกกระทานกกังเกนี่
โอ
ส้มัครบ่
เพิ่นเลี้ยงหลายหลายอย่างเลยเนาะทั้งไก่ไข่ทั้งนกกระทาเนาะแล้วก็
มีหนูมี
อายดอก
หนูนำ
กระต่ายแล้วก็
อายดอกเหลีย
อายแท้ๆบ่
อายฮะ
อายฮักโอ้อายฮักเพิ่นเลี้ยงเนาะโอ้เพิ่นมักเลี้ยงเนาะ
เมื่อนั้นก็ เออได้
นะว่าเลย
ครบชุดนะ
ไข่ไก่ปลา
เลี้ยงไข่ปอกไก่ป่าเนาะไก่ดูกดอกดูกดำไม่หมด
อ่ะ ไก่
โอ
มีครบ
ลูกดำ
้ไก่ลูกดำก็
เลยเนาะ
เลี้ยงปลา
มีเนาะ
มีไก่เตี้ยบ่
ดุกเลี้ยงหนูว่าใช่นะเลี้ยงสัตว์เพื่อมดนะเราเลี้ยง
อืม
อ๋อเราเลี้ยงอยู่บ้านไหนก็
ไก่ปิ้งงัวขึ้นไปฮะ
อ๋อไก่ปิ้งงัวขึ้นไป
ไก่ห่านปีงัว มีทางยางมีทางยางเข้าไป
คือเจ้าไปเบิ่งเลยวะ
เพิ่นไปแว่มาเลยนะ
แล้ว
เออ
กลางคืนไปเลาะ
ไปเนาะมื้อวานซื้อนี่ไปเนาะ ติดต่อแล้วก็ไปหาเพิ่นเลยไปเบิ่งไก่เนาะเลยได้ไก่มา10ตัว
โอ
ไปพ้อดีอยากได้ใกล้เลย
<laughs> ผู้ดีเห็นไก่
<laughs> ไปได้ใกล้
มีนกกระทามีกระต่ายมีหนูแต่เขาสนใจไก่เนาะเขาจะกินไข่มันนะว่าเอาแล้ว
อ๋อ
กินไข่
พอได้เก็บไข่มันเนาะ
เนาะ
กระต่ายก็เลี้ยง
กระต่ายก็เลี้ยง
ไก่ก็เลี้ยงแต่อยากไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งอยู่ฟาร์มเพิ่นเนาะ
น่าไปแล้ว
มื้อหน้าไปได้บ่
ไปได้ไปยัง
ไปลิน
ไปเบิ่งเนาะ
เอาไว้มื้อน้ำว่างก่อนว่าน้ำไปน้ำ
ไปถ่ายรูปไปวันอาทิตย์ เป็นว่าง
เออไปเบิ่งแล้วก็อยากได้ก็ซื้อเอาอยากได้ก็ขอแบ่งกับเรา
ไว้แล้วจังสิไป เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งเนาะ
เอาก็ไปอันของคลิปเลยไปเบิ่งเรา
แม่นเรา
มา
ไปเบิ่งคลิปเบิ่ง
หลายอย่าง
เราให้อยากให้เขาแบบส้มขนาดของเราเนาะ
<laughs> บ่
เอ้าเราจึงตามมันนั่นคิดว่าเพิ่นเฮ็ดไปเบิ่งสวน้หมู่เบิ่งรถป่ะพาไป
โอ
จะไปเบิ่ง
เฮ็ดล่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องสาวสุกกาสิไปเบิ่งฮอดฟาร์มเพิ่นเนาะ
เขาบอกให้เจ้าเออ
ไปเบิ่ง
คักขนาดเลยเนาะเพิ่นเลี้ยงหลายสัตว์เลย
ไก่นี่โอ้ยแต่ละรุ่นครบ
โอ้
ไก่น้อยไก่ใหญ่
กินไหมกินไหมกิน
แต่ละมื้อได้เก็บไข่ขายบ่
กินพี่ได้
เราไม่ได้ขายแต่เราเก็บไว้กิน
โอ้เก็บไว้กินเนาะ
เลี้ยงแบบพอ
ครับ
ไก่เพิ่นหลายร้อยตัวเนาะ
เอ้ย
พอเพียง
หลายขนาดนี้เลย
พอเพียงว่าง่ายครับพอบริซื้อนะไข่นะ
บ่ได้ซื้อเขาเนาะ
คักเนาะ
เก็บไว้กินเอง
ซื้อมา10แม่กะมือละ10หน่วย10หน่วยแล้วละ 20แม่
โอ้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
กะมือละ20 หน่วยแล้วละ
นั่นแหละ
เหลือกินก็จังขายขึ้นจังซี่เนาะ
เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์เอาเนาะของเราเนี่ยเขาซื้อมา10ตัว
พอแบ่งมันมา
ไก่ผู้3ตัวไก่แม่7ตัวเนาะ
เอาบ่
เพิ่นเลือกผิดว่ะ
หมูจักเบิ่งเลือกเบิ่งโต
เบิ่งบ่ออก
ดีคือกันเนาะถ้าได้ไก่ผู้หลายตัวแน่
แม่นแล้วใส่
มันจัง
แผ่ไว้แล้ว
ผสมแพร่ไว้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิขยายออกไป30 40 50เนาะเพิ่มไปเรื่อย
รอเบิ่งก่อนว่าสิ
รอเบิ่งรอติดตามเบิ่งเนาะตอนต่อไป
อันนั้นหรือบ่เฮาก็ยังบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อนี่ก็สิเป็นรอบแรกครั้งแรก
แล้วเราเบิ่ง
มักแต่โดนแล้วว่าอยากได้
แม่น ถ้าว่าสั่งมาก็คันว่าบ่มีอยู่เซโนนี่บ่ได้นำเพิ่นนี่ต้องได้สั่งมาแต่ไกลนะ
ไปรอหาเนี่ยแทบแบบบ่รอหาแต่ปีกายเนี่ย
เนาะ ลืมบอกเนาะนี่ก็บ่ได้ถามเพิ่นก็บ่ได้ถามเนาะ
เขาเพิ่งหูจักเพิ่นกันวังใดนี่
เพิ่นก็บ่ได้ถามว่ามีไก่
อ้อมีป่าอยู่เดะ
จอกว่ะ
ปล่อยอยู่ปีกายนี่
จอกปลาเค็งนะ
ปล่อยแล้ว ปลาข่อกินมันหั้นนะมันก็เลย
ปลาเก่า
เฮ็ดซื้อเป็นกระซังมาเฮ็ดแหละอย่างปล่อยลงใส่กระซังแล้วไปกินมันจังสบาย
บ่อันนั้น แม่น เอานกกระซังเฮาแนมไปคือ
ตั้งน้ำท่วม
ปลาดุกปลา
บ่เห็นเลย
น้ำท่วม
ปลาดุกโรงเรียนใส่กระซัง
น้ำท่วม
เลี้ยงใส่บ่อนะ
อันน้ำไหลไม่เลี้ยงใส่กระซังแล้วค่ะ
บ่
กระซัง
อัน
เฮ็ดเป็นแพไปกระคักเลย
กระซังก็มีกระซังน้อยอันนึงที่เพิ่นปักไว้หั้นนี่น้ำท่วมแหละปลาไหลออกเบิดเลยจักเนาะ
ซื้อกระปุย
อืม
ไข่อยู่มันอันมันใหญ่แน่แล้วเนาะเฮาปล่อยไว้ประมาณ2เดือนแล้ว
อืม
หลุดออกเบิดแล้ว
เขามีถังน้ำดื่มเก่าๆได้ เอามาหมัดใส่
ทางน้ำมันก็ได้เนาะมันตุกซาลิด
อ่า
อ๋อหรือว่ากระตุกน้ำดื่มที่เฮาอันนั้นก็ได้เนาะ
ได้
เฮ็ดกระซังแบบว่าน้ำท่วมมันก็สิลอยขึ้นมาเนาะ อันนี้รถเอาไม้ปักลงซื่อๆนะ มันก็เลยท่วม
ปลาเข็งพันก็เลี้ยงได้แต่เก่าเราเลี้ยง
อืม
แซ่บได้
ปลาเข็งเทพใหญ่เด้ 3-4 ตัวโล
ปีงโอ้มันนะ
ปลาเข็งตัวใหญ่ฮะ
อ๋อ
3-4 นิ้ว 3 นิ้ว
3-4 นิ้ว
ปลาเข็งปลาดุกกบนี่เลี้ยงไร
ยังเลี้ยงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่เห็นเราบ่ได้เอามา
อย่ามันเบิดแล้วบ่จักเนาะ
ต้องสั่งมาแต่พุ่น
แม่นเอ๊ะ
สั่งมาแต่ไทย
แถวนี้นะเขามีเขาเพาะขายมันไปทางทัดโพนบ้านนั้น ตรงหมกไฟบ้านเคยไปเอาเราเขาน้องไม่น่ะเขาเฮ็ดเขาก็เป็นอ่างเป็นแยงเขาเนาะ
อืม มีอยู่นี่ก็
แล้วเขาก็ซ่อน
พอได้กินอยู่เนาะยองเนาะ
แยงกวดเอา
อืม
มาเขาก็เลือกเอามาตัวใหญ่เลย
เราเป็นคนมักเลี้ยงทุกอย่าง
เนี่ยจนบอกโอ้ ได้หมด
แล้ว ก็เป็นทหารบ่
บอกเราเป็นมันอยู่ครับที่ดินภาษีที่ดิน
อ๋อโอ้เราก็ดุเนาะเลี้ยงแบบสัตว์หลายอย่างเลยถูกใจแม่หวาขนาดนี้นี่
บ่ไหวโอเค เลี้ยงหลายแต่ว่าคือว่าแล้วหัวอาหาร
เพราะอาหาร
<laughs> เนาะบ่ไหว
เฮ็ดไหวมันหลายสัตว์เนาะจะไก่ไก่ก็หลายอย่าง
4 มื้อต่อ1,000
ไก่ลูกดำไก่
ป๊า4 มื้อต่อ1,000 บาท
โอ้คันว่าเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจขายก็โอเคได้แม่นหรอเนาะ
เฮ็ดขายก็ได้นะแต่มันเลี้ยงลิ้นเลี้ยงม่วนอะไร แต่ก็ได้กินนำมีคนมาแบ่งนำเพิ่นไปนำนะ
เจ้าเงินหลายแล้ว
อยากกินไข่นกกระทาที่มันมีลูกอะนะ เราก็ขายอยู่บ่เนาะอยากไปซื้อเด้มากิน
เรา บ่แล้ว
อันที่ฟักครับเราเลี้ยงเองบ่ในตู้เขาเห็นมื้อนะ
เราพักเองมะ
ไข่มื้อนะ
ไข่มันไข่มันตัวได้ไก่
บ่อนไข่นกกระทาน่ะ
เอาแล้ว
บอกให้เพิ่นอันตักมาเพิ่มเนาะ
น้ำเนาะแซ่บเนาะออกมาแซ่บชนน้ำมัน
เฮ็ดสุดฝีมือเลย
แซ่บหลายเนาะ บ่อ้ายเพิ่นฮู้ว่าหมู่เพิ่นสิมาเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดสุดฝีมือเลย
คนนั้น
กินข้าวเที่ยง
เอา หม้อใหญ่ท่าเลยเนาะ
เห็ดดกแบบ คล้ายๆกับข้าวตุ๋นเลยเนาะนี่กะ
อืม
ใส่ถ้วยเดียวไปยัง
ไว้ใจอันฝีมืออัน เชฟไอซ์ได้เลยเนาะ
เชฟเปิ้นนะ
กับเชฟอ่อง
เป็นเชฟเปิ้นจบมาแต่พระฟังไทยมาแล้ว
มื้อนั้นกินอบเป็ดใส่เบียร์มื้อนะบ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แซ่บอีหลีได้อบเป็ดมื้อนั้นจ้ะ
บ่เคยใส่เสื้อใส่เบียร์
บอกใส่
สีมันสีนุ่มเนาะ
นี่แหละ
หอม
เวลาเราใส่แล้วมันสิเพิ่มความหอมขึ้นมาอีก
ไข่ขวดหนึงวะ
ขวดหนึ่ง
ใส่จะขวดก็ได้
มาอบหลายอบน้อย
ถ้าเราสิตุ๋นเรื่องนี่ก็ใส่สอง
ใส่ขวดเดียวพอ
เพลงเนาะ
ตัวเตี้ยๆเลย
ถ่ายแล้วบ่ดิ
จับเอาโลด
กุ๊ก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 
กุ๊ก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 
กุ๊ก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  สาวซุกว่าสิเข้ามาหาจับไก่ไข่พี่น้อง แล้วพาไก่ไข่ผัดไปลี่เบิดเลย <laughs> ยานคนเนาะยังบ่ทันได้สิ้นเนาะกุ๊ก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 เอาผักกะหล่ำมาให้เพิ่นเพิ่น ยานเพิ่นเข้าไปลี่อยู่กองคอกเบิดแหละตัวนี้เนาะสาวซุกที่ไล่จับลงมึงได้บ่ สิบ่ดุดออกบ่ตรงน้อย
ไปแล้ว
บ่ได้พี่น้องเอ้ยคันไก่นี่จับได้เลย บ่ได้เนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ลึงเนาะ
อืม
คือไก่ไอซิดอยู่ท่าแขกเนาะสาวซุกจับหาจับได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นนั่นบ่ย้านคนปานใดเนาะไก่นะคักขนาดเลย
อืม
อันนี้นะเป็นไก่แบบว่ายังน้อยอยู่เนาะ ก็โตสิประมาณนี้ ถ้าว่าอันเฮาอยากได้โตที่ว่าเอามาเลี้ยงแป๊บเดียวเลยแบบว่าไข่เลยนี่ ราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะโตละ100,000กีบเนาะส่วนอันนี้แหละถือโตละ50,000กีบ มีแต่ ไก่อันนี้ <laughs> มากิน ไก่อันนั้นเข้าไปรีกองคอกไปเลย สาวซุกกะจะให้บ่าวอ้ายเพิ่นกินข้าวกับหมู่เนาะพี่น้องแล้วก็โอ้ลมถามข่าวถามข่าวเล่าเรื่องความหลังกันเนาะ <laughs> บ่ได้เห็นกันดนคิดฮอดกันทุกเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty เด้อ สบายดี บาย